กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้ซอนย่าพามากินนะคะ อันนี้ก็ไอ ซุปมะเขือผัด นี่ค่ะ ดูผักกระถินนะคะ ต้องกินกับผักกระถินเท่านั้นนะคะ พี่น้องขา <laughs> ถึงจะเลิศ ค่ะก็มีปลาสลิดนานะคะพี่น้องขาปลาสลิดนา นี่ไงครับพี่น้องขาว้าวสุดยอดเลยครับพี่น้องขาปลาสลิดนาเนี่ย นี่ก็มีไอ้อะไรนะ ไอ้ แมงตับเต่า แมลงนะแมลงตับเต่านะพี่น้องค่ะแมลงตับเต่า แมลงตับเต่าหากินยากนะ นี่แมลงตับเต่า หากินยากยากพี่น้องขานี่ แมลงตับเต่าครับพี่น้องมาค่ะกินข้าวด้วยกันเลย พูดมากแล้วเนี่ยพูด นี่ค่ะข้าวสวยร้อนๆนี่ ข้าวสวยร้อนๆพี่น้องค่ะ มาค่ะ อาหาร อาหารเช้า คืออาหารเที่ยง พี่น้อง ทำโน่นทำนี่กว่าจะเสร็จนะ โอ้โหแบบว่า สุดยอดเลยอ่ะ พี่น้องขามาค่ะ มีผักกระถินนะคะ แล้วก็ผักชีลาวนะคะมา กินละ นี่ค่ะดูสิคุณแม่เก็บผักกระถิน ดอกสวยๆงามๆมาก ดอกเลิศ นี่ค่ะ นี่ ผักกระถินนะคะ อืมดูสิ อืม อืมพี่น้อง อืม เลิศ อืม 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 ปลาสลิด ไม่นะ จะไม่ให้กิน อืม อืม ผักกินงามมาก อืม อืม มาเด้อพี่น้อง มากินกับ สัญญาจ้ะ อืม อาหารบ้านๆเลยอ่ะ โอ้ ใช่ ตำมะเขือผัดหรือซุปมะเขือผัด ตำก่อนนะคะ ในสัญญาใส่ปลาทูก็ได้หรือว่าใส่ปลาอะไรก็ได้ลงไปนะคะแล้วแต่จะชอบนะคะ แต่สัญญาใส่ใส่ปลาไอ ปลา ปลาดุกที่เหลือ เมื่อวานเมื่อวันซืนนะคะ ตำลงไปแล้วก็เอาไปผัดค่ะพริกกระเทียมหอม หอมแดงปลาร้าเอาไป โขลกเลยเอาไปผัดเลย ว่าไม่ต้องใส่กะทิ ถ้าชอบนะ ชอบแบบผัดคุณย่าชอบแบบผัด อืม อืม หอมมากปลาสลิด ปลาสลิดนาหอมหอม อืม อืม ว้า อืมอืม รู้แล้ว โอ้ย ดูสิ ชิ้นงามมาก งามจนแบบว่า อืม อืมคำตัว อืม อืม ผักถิ่นที่เขาตัดยอดมันออกไง มันก็เลยแบบว่า ออกยอดอีก อืม คือตัดกิ่งอะ ออกยอดสวยงาม มีลูกสาวท่านหนึ่ง เหมือนว่า ว่าแม่ไม่ไม่ใส่รอง สีหลังคามา แม่นะอยากใส่แต่ว่าใส่ไปมันต้อง ทุกอาทิตย์น่ะ โกรกผมทุกอาทิตย์นะ สัญญาเลยแบบว่าปล่อยเลย ขาดเลย บางคนเนี่ย อายุน้อยมันไม่เกี่ยวกับอายุหรอกพี่น้องเรื่องผมอะ